เฮ้ยซิน ทำอะไรอยู่วะ แล้วลิเกคณะไหนเนี่ย
นั่นนะพี่เอเขากำลังทำพิธีให้กูอยู่เว้ย
พิธีอะไรวะ
ก็พี่เอเนี่ยเขาเป็นหมาดู
หมอดู
เออนั่นแหละนี่เอ็งเชื่อไหมดูดวงแม่นอย่างนี้เลยนะเว้ยรวยเป็นรวยจนเป็นจนตายเป็นตายนี่แล้วล่าสุดอะเขาดูดวงให้กูว่ากูจะจนเห็นไหม กูจนเลย
แบบนี้กูก็ดูออกไหมฮะ ไร้สาระว่ะกูไปละ
โอ้ยเดี๋ยว
อ่ะ นี่ไอซิน ข้าน่ะช้อนขวัญของเองอะใส่ในนี้หมดแล้ว เองต้องปิดมันไว้นะเว้ยห้ามเปิดเด็ดขาด ไม่งั้นสิ่งอัปมงคลน่ะ มันจะเข้าตัวเอง ฝังไว้ได้ยิ่งดี
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะพี่เอ
ไอ้หนุ่ม
นี่พี่เอจ๊ะช่วยดูดวงให้เพื่อนซินหน่อยสิ
ได้ ทำตัวตรงๆ เงยหน้าขึ้น โอ้โห
เฮ้ยอะไรอะ
ใครมันเอาขยะมาทิ้งไว้หน้าบ้านกูเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันไม่เจริญหรอก มา เอาใหม่ แบมือมา
ไอ้ป๊อป เร็วดีวะแม่นอย่างนี้เลยนะเว้ยไม่เชื่อมึงก็ต้องเชื่อ
แลบลิ้นด้วย และ เฮ้ย ดวงเอง จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งในงวดหน้า
ซิน กูจะถูกรางวัลที่หนึ่งเว้ยเฮ้ยเจี๊ยโคตรเจ๋ง
ไอ้ป๊อปกูดีใจด้วยนะเว้ยนี่ถ้ามึงรวยถ้ามึงได้ดีนะมึงอย่าลืมเพื่อนรักแบบกูนะ
เออ
เฮ้ย แต่ว่าเองเนี่ย
ไม่ต้องพูดครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปซื้อรางวัลที่หนึ่งตอนนี้แหละ
เฮ้ยแต่ว่า
ไม่ต้องแต่ถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งอะนะผมจะแบ่งให้พี่1 ล้านบาทโอเคปะไปละ
แต่
ไม่ต้องแต่ไม่ต้องแต่ ถูกหวยแล้วเว้ย
คนจะถูกหวย ว่าไงนะลูก ไม่ทันแล้ว
รางวัลที่หนึ่ง หมายเลขที่ออก 822644
822644เฮ้ย กูถูกหวยเว้ยรางวัลที่หนึ่ง6 ล้านบาทโอ้ ดีใจเว้ยโอ้โห โอ้
ไอ้ฟ้า
หลีกหน่อยนะครับพอดีคุณรวยจะเดินอะ
ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปกูดีใจด้วยนะเว้ยมึงจะได้เป็นเศรษฐีแล้วเว้ย เฮ้ยนี่แต่จะว่าไปพี่เอเนี่ยแม่นจริงๆ
ใครวะ
เอ้าก็คนที่ดูดวงให้มึงไงว่ามึงจะถูกรางวัลที่หนึ่งเออนี่แล้วมึงก็บอกอย่างนี้นะว่าจะแบ่งให้เขาล้านหนึ่ง
กูพูดอย่างนั้นเหรอวะ
เออมึงพูดอย่างนั้นแหละ โอ้นั่นมาพอดีเลยพี่
ชิบหายละ เอ้ยซิน พอดีว่า กูมีธุระด่วนพอดีแมวที่บ้านกูมันมีสีหางวะกูไปละ
แมวมีสี โอ้ยขี้ก็ไม่ลาด
เอ้า ไปไหนแล้ววะนั่นอะ
ซินจ๋า วันนี้ซินว่างไปกินข้าวกับปาปี้ไหม
เฮ้ยไอ้ป๊อปมึงนี่มันเป็นคนดีจริงๆเลยขนาดถูกหวยร่ำรวยแล้วยังไม่ลืมกำพืชตัวเอง
มันก็แน่นอนอยู่แล้วสิครับ เพราะว่ากูเป็นยังไงอะซิน กูก็เป็นอย่างไงอยู่แล้ว ขนาดรองเท้ากูเนี่ย ยังคู่เดิมเลย
โอเค เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะมึงอะ แล้วชวนกูไปกินข้าวมึงดูสภาพกูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวกูซื้อให้ไหม
เอ้าพี่
เฮ้ย
เฮ้ยซินกูไปก่อนนะเว้ยค่อยกินวันหลัง
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อน จะหนีไปไหน นี่เอ็งจำข้าไม่ได้หรือไง
ใครอะจำไม่ได้
ก็ข้าไงที่ดูดวงเอ็ง ว่าเอ็งจะถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ แล้วเป็นไง ถูกหรือยัง
ก็ ถูกแล้วไปละ
เฮ้ยเดี๋ยว เอ็งจำไม่ได้เหรอว่า
โอ้ เดี๋ยวแบ่งให้ก็ได้ ล้านหนึ่งใช่ไหม อ่ะ แค่นี้คงพอแล้วมั้ง
นี่ วันนั้นที่ข้าดูดวงให้เอ็งเนี่ย ข้ายังดูไม่เสร็จเอ็งก็รีบไปก่อน ข้าจะบอกว่าเอ็งจะถูกหวยรางวัลที่ 1 งวดนี้ แต่เอ็งจะตายเดือน 8
ฮะ เดือน 8 แล้วทำไมไม่บอกอ่ะ เฮ้ย แล้วนี่เดือนอะไรอ่ะ
ชิบหายแล้วไอ้ป๊อป เดือนนี้เดือน 8 เว้ย
นี่กูจะซื้อมองเท่งเดือน 8 เหรอวะเนี่ย กูจะกลับบ้าน
ไอ้ป๊อป ระวัง เฮ้ย ไอ้ป๊อป ตุยจริงๆ ด้วยอะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ข้าไปละ รวยแล้วเว้ย
โอ๊ย สายแล้วอ่ะ จะทันไหมเนี่ย
สายแล้วเนี่ย ไม่น่าชงกาแฟเลยกู วันนี้
โอ๊ย โอ๊ย มันวันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
บ้า เอ๊ะ ดูนั่นดิวะ
แม่จะโว้ย งามแท้
ว่าไงจ๊ะ แม่เสือสาว แต่งตัวดูพิกลนัก คงไม่ใช่คนแถวนี้ละสิ
นั่นน่ะสิ อีซิน
หน้าขาว
ๆ ใสๆ แบบเนี้ย แปลกว่ะ
พวกเธอดิแปลก แต่งตัวอะไรกันเนี่ย ฟันก็ดำ แล้วนี่ทำอะไรอะ ถ่ายละครกันเหรอ
ละครละคร คืออะไร อีซิน ละครคืออะไรวะ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย พูดจาประหลาดนัก
โอ๊ย อะไรกันวะเนี่ย คนที่นี่แปลกประหลาด บ้าไปเลยแน่ๆ แล้วแบบนี้ฉันจะสมัครงานทันไหมวะ โอ๊ย ไม่ได้การละ เฮ้ย ทำไมไม่มีสัญญาณเลยอะ ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
เอ้า ถามแปลกๆ ที่นี่ก็เมืองลับแลไงเล่า
ฮะ
ซินจ๋า เจ้าโมทำอะไรอยู่ข้าคิดถึงเองจะแย่ วันนี้ข้าทำของโปรดเองไว้เยอะเลย
ผัวข้าเนี่ยช่างน่าชังนัก เอ๊ะ กลับบ้านก่อนนะเว้ย พอดีว่าผัวรอกินข้าวเนี่ย
เออ โชคดีเว้ย ข้าก็รอผัวข้าเหมือนกัน ออกไปเก็บดอกไม้มาร้อยมาลัยไม่รู้ว่าเพลานี้เสร็จแล้วหรือยัง
ไปก่อนเว้ย
เดี๋ยวนะ ผัว ทำกับข้าว เก็บดอกไม้ ร้อยมาลัย
ก็ใช่นะสิ ที่เนี่ยเมียเป็นใหญ่ทำไร่ทำนาเลี้ยงผัว ส่วนผัวก็อยู่บ้านทำงานบ้านงานเรือน รอเมียกลับบ้าน เท่หรือไม่
ฮะ จริงดิ กูฝันไปแน่ๆตื่นอีพิมตื่นสิวะตื่นโอ๊ย
ข้าช่วยตบไหม และเอ็งอยู่ที่นี่อ่ะ เอ็งต้องเปลี่ยนการแต่งตัว ให้มันทะมัดทะแมนมิดชิด ไม่งั้นอ่ะ เอ็งไม่มีผัวแน่
เอจ๋า ข้าเก็บดอกไม้เสร็จแล้วจ้ะ เจ้าจะกลับบ้านได้หรือไม่
ผัวข้ามาตามละ ข้าไปละ
อะไรกันวะเนี่ย ฝันกูฝันแน่อีพิมตื่นตื่นแล้วรีบตื่นสิวะ โอ๊ย คุณ เป็นไรหรือเปล่า
เฮ้ย นี่คุณไม่ใช่คนแถวนี้นี่
ก็เออดิ อยู่ๆฉันก็มาโผล่ที่นี่ได้ไงก็ไม่รู้อ่ะงงไปหมดแล้วเนี่ย เมื่อกี้ฉันกำลังจะไปสมัครงานแล้วก็เดินชนกับใครก็ไม่รู้อ่ะ
เออ เหมือนกันเลยคุณ ผมก็ไปเดินชนคนมา แล้วอยู่ดี ผมก็มาโผล่ที่นี่ได้ไงก็ไม่รู้อ่ะคุณ ฝัน ผมฝันไปแน่เลย ตื่นตื่น
นี่ ประโยคเมื่อกี้ฉันพูดไปหมดแล้วย่ะ
แล้ว เราจะกลับไปโลกปัจจุบันยังไงอะ
จะรู้ไหมถ้ารู้ฉันก็กลับไปแล้วสิ แต่ว่าตอนเนี้ย เข้าเมืองตาหลิว ต้องหลิวตาตาม ที่นี่ชายต้องเป็นหญิงหญิงต้องเป็นชาย งั้น
งั้นเอางี้ เดี๋ยวผมพาคุณเนี่ยไปหาชุดเอง มานี่
เฮ้ย ใครขโมยเสื้อข้าวะ เช้าเนี่ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ
นี่เรายังอยู่ที่เดิมอีกเหรอ
เกิดอะไรขึ้น งูหรือเสือ
ไม่ได้การไล่สินข้าต้องไปเอาปืนล่าสัตว์ก่อน
โอ๊ยเดี๋ยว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  ไม่ต้องไม่ต้อง คือ ฉันแค่ฝันร้ายอะ
ว่ะข้าก็นึกว่าอะไร เป็นผู้หญิงอะมันต้องเข้มแข็งดิวะ
ใช่ ไป เดี๋ยวเตรียมตัวไปทำสวน วันนี้มีงานใหญ่เว้ย ต้องอาบน้ำช้าง
อาบน้ำช้าง ไม่เอาอะฉันทำไม่เป็นหรอก กลัว
เฮ้ย ไม่เป็นไรคุณ เดี๋ยวผมไปช่วยเอง
ไม่ได้ นั่นมันงานผู้หญิง ส่วนเองอะเดี๋ยวช่วยพวกผัวข้าจัดดอกไม้ละกัน
เป็นผู้ชายต้องอ่อนช้อย เดี๋ยวมือไม้หน้าตามันจะพังหมด ไป มาเร็ว ไป เข้มแข็ง
ไว้ กูไม่ไหวแล้วเว้ย
จะไปไหน กลับมาก่อน จะไปไหน
กลับมาก่อน
เออ ไอชบาแกก้านกล้วยมันท้องผูกไม่ใช่เหรอวะเนี่ยเดี๋ยวเอ็งไปล้วงก้นให้มันหน่อยนะ มันจะได้ถ่ายดี
เออ ฝากด้วยนะ
โอ๊ย ไม่เอาแล้วเว้ย
เอาจะไปไหน กลับมาก่อน งานยังไม่เสร็จเลย
เฮ้ย กลับมาแล้ว
เฮ้ยคุณ
เฮ้ย นี่คุณ แล้วเรื่องที่เมืองลับแลนั่น เป็นความจริงหรือว่าฝันไปกันแน่วะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคุณ ผมก็ยังงงอยู่เนี่ย ว่าแต่คุณมาสมัครงานที่บริษัทนี้เหรอ
ใช่ เฮ้ย สายแล้วอะ
เอา
สวัสดีค่ะ มาสมัครงานค่ะ เฮ้ย นี่
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งรอผู้จัดการสักครู่นะคะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานครับคุณหมิง
เช่นกันครับ คุณพิมพ์ใช่ไหมครับ เชิญที่ห้องได้เลยครับ
อะไรวะเนี่ย คนพวกนี้
นั่นน่ะดิ
ทุกการพบเจอของคนเรานั้น ล้วนแล้วแต่เป็นพรหมลิขิตทั้งนั้น คุณเชื่อในเรื่องโชคชะตาหรือไม่
เฮ้ย ดาว แกเปลี่ยนรหัส Wi-Fi เหรอวะ
อะไรอีกอะดาว นี่พี่เขามาขอรหัส Wi-Fi อีกแล้วใช่ไหม
ใช่พี่ นั่นดิพี่ ไม่คิดเลยนะว่าเขาสองคนน่ะ จะเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบเนี้ย
คนแบบเนี้ย มันต้องได้รับบทเรียน
เลขเข้ามาเลยจะเลขเข้ามา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมส่งดาวให้พวกเราด้วยนะคะ
ว้าว อย่าลืมนะคะส่งดาวครบ 1,000 ดวง เจอเซอร์ไพรส์ใหญ่จากพวกเรา
ว้าว ไหนดูซิ เฮ้ย อะไรวะ ทำไมภาพมันค้างอะ
โอ้ โอ้ ข้างบ้านเปลี่ยน Wi-Fi อีกแล้ว
ฮะ เปลี่ยนอีกละ อะไรวะทำไมขี้งกอย่างนี้วะเนี่ย คนเราเนี่ยนะ ช่วยกันใช้มันจะได้คุ้ม ไปขอรหัส Wi-Fi ใหม่ดิ
ไป ไอ้ดาว ดาวเอ้ย
ไอ้ดาว ดาวเว้ย
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะพี่พิมพ์พี่เอ แต่งตัวบ้าอะไรกันมาวะเนี่ย
เฮ้ยดาว แกเปลี่ยนรหัส Wi-Fi เหรอวะ พวกฉันเนี่ยเล่นไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ พอดีหนูเห็นว่าสัญญาณไม่ค่อยดี น่าจะมีคนใช้เยอะหรือเปล่า หนูก็ไม่แน่ใจนะคะ หนูก็เลยเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ใหม่อะค่ะ
นั่นไง ว่าแล้วเชีย นี่ ขอรหัส Wi-Fi ใหม่หน่อยดิ
เออ คือ
เออ เอาหน่าดาว เป็นเพื่อนบ้านกันอะแกอย่าไร้น้ำใจสิวะ แล้วบอกมา
ก็ได้ค่ะ8 8ตัวค่ะพี่
โอเค ได้แล้ว ขอบใจมากนะดาวจุ๊บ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 
อะไรอีกอะดาว นี่พี่เขามาขอรหัส Wi-Fi อีกแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
อะไรวะ นี่ก็เปลี่ยนมาเป็นสิบสิบรอบละยังจะมาขออีก นี่เขาไม่คิดที่จะติด Wi-Fi เองที่บ้านเลยเหรอ
ช่างเขาเถอะพี่ เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็เปลี่ยนมาใช้เน็ตมือถือแล้ว ไม่เป็นไรหรอก
เออ รีบๆเปลี่ยนก็ดี จะได้ไม่ต้องมาขออีก
ไปพี่ขึ้นบ้านดีกว่า
ขออยู่นั่นแหละน่ารำคาญ
ขอบคุณดอกกุหลาบพี่สมโพธค่ะ เอ้า อะไรอะ แก เน็ตใช้ไม่ได้แก นี่เปลี่ยนรหัส Wi-Fi อีกแล้ววะ
เออ จริงด้วย
นี่ฉันกำลังไลฟ์อยู่ด้วยเนี่ย คนดูเป็นแสนอะ
ฉันก็กำลังจะเอฟเสื้อผ้าใหม่ให้พวกเราเนี่ย
แบบเนี้ย ต้องไปเคลียร์กับมันหน่อยละ อะไรกันวะ จะเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ทุกเดือนเลยเหรอ ไม่เกรงใจกันบ้างเลยเหรอคะ ต้องเดินไปขอ Wi-Fi ทุกเดือนเนี่ย
ดาว
อีดาว
เออพวกพี่สองคนมีอะไรหรือเปล่าคะ ตะโกนซะเสียงดังเชียว
ยังจะถามอีก นี่แกเปลี่ยนรหัส Wi-Fi อีกแล้วเหรอ เนี่ยพวกฉันเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย
พอดีว่าเราสองคนเปลี่ยนมาใช้เน็ตมือถือแล้วอะค่ะพี่
เอ้า แล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
เน่ เปลี่ยนจริงหรือเปล่า เน่ ฉันเนี่ยยังเห็นชื่อ Wi-Fi บ้านแกอยู่เลย ไม่อยากให้ใช้ก็บอกดิ ไม่ต้องมาโกหกแบบนี้หรอก
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะพี่
ไม่ใช่แบบนั้น แล้วมันแบบไหนวะ ฮะ คิดจะเปลี่ยนนะทำไมไม่บอกกันก่อน
โห น้อง เกินไปปะเน็ตก็เน็ตบ้านพี่ พี่จะให้ใครใช้หรือไม่ให้ใครใช้ มันก็เรื่องของพี่ พี่ก็จ่ายค่าเน็ตของพี่ทุกเดือน แล้วยังไง มาขอใช้กันฟรีๆแบบนี้เนี่ยนะ นี่ ไม่คิดที่จะติดเน็ตใช้เองที่บ้านเลยไง
โห ขอใช้แค่เนี้ยทำบน โห ไม่อยากให้ใช้อ่ะทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะมาบอกทีหลังเนี้ยต้องการอะไรฮะต้องการอะไร ฮะแล้วนี่นะถ้าไม่ให้ใช้ ถ้ามีอะไรให้ช่วยเขาหลังอ่ะอย่ามาเรียกบ้านฉันก็แล้วกัน
จริง โหเป็นเพื่อนบ้านกันแท้ๆไม่คิดเลยว่าจะใจจืดใจดำขนาดเนี้ย
ไอเรานะก็คิดว่าเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทกันมาตลอด ไปกันเถอะพิมพ์ไม่ให้ใช้ก็ไม่ต้องใช้ พวกคนไร้น้ำใจ
ใจแคบ
โหอะไรวะแค่ไม่ให้ใช้ Wi-Fi แค่เนี้ยมาบอกว่าเราใจจืดใจแคบแล้วทีใช้ของเรามาเป็นปีๆอ่ะไม่หัดคิดซะบ้าง
นั่นดิพี่ ไม่คิดเลยนะว่าเขาสองคนน่ะจะเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบเนี้ย
คนแบบเนี้ย มันต้องได้รับบทเรียน
ส้มตำยายอ้วนนี่อร่อยเนาะแซ่บเด้อ
เฮ้ย นี่ พวกแกทำอะไรฮะงัดบ้านคนอื่นเหรอ
ต้องใช่แน่ๆเลยพวกมันคงแค้นเราที่เราไปขอรหัส Wi-Fi บ้านมันมันก็เลยจะแก้แค้นเราไง
ใช่แน่ๆไอ้พวกใจแคบงัดบ้านคนอื่นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าโจร อยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนฉันจะแจ้งความจับพวกแก
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะพี่
ไม่ใช่แบบนั้นแล้วมันแบบไหนอีกวะฮะหลักฐานเนี่ยเห็นอยู่คาตาขนาดเนี้ย อ่ะนี่ไงคุณตำรวจมาพอดีหวัดดีจ้านี่จับอีสองคนนี้เลยมันเป็นโจรงัดบ้านฉัน
คุณสองคนเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะเราสองคนเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะและอีสองคนเนี่ยมันก็เป็นโจรงัดบ้านจับมันไปเลยค่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับคือผู้หญิงสองคนเนี่ยเขาเป็นคนแจ้งความมาก่อนนะครับ
เฮ้ยโจรนี่ว่ะ พี่เจนพี่เจน มีโจรงัดบ้านพี่คิมพี่เออะรีบแจ้งตำรวจแล้วพี่ เร็ว
เอาละครับ ตอนนี้โจรก็ถูกพาตัวไปที่โรงพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเชิญทุกคนไปให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วก็เป็นพยานที่สน.ด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
อ้าว ที่แท้เรื่องมันก็เป็นแบบนี้เองเหรอจ๊ะ
เท้าแต่ก็ไม่บอกตั้งแต่แรกพี่สองคนก็เข้าใจผิดหมดเลย
ไอ้ดาวอ่ะมันพยายามบอกพวกน้องแล้วแต่พวกน้องอ่ะไม่เว้นช่องไฟให้มันพูดเลย
ดาว ฉันต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ พี่ซินด้วยนะ ที่พวกฉันน่ะเข้าใจผิดไปแบบนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ฉันด้วยแล้วก็ ขอโทษสำหรับที่ผ่านมาด้วยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่
นี่น้องดาว ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป พี่สาบานพี่อะจะเอา Wi-Fi มาติดเองแล้วก็ ซื้อกล้องวงจรปิดด้วยเนาะ2 ตัวอะติดบ้านพี่1 อันอะส่องไปทางบ้านน้องดาว1 อัน ดีไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ จะได้ช่วยกันสอดส่องดูแลนะอยู่กันแต่สาวๆสวยๆแบบเนี้ยมันอันตราย